สวัสดีค่ะคุณผู้ชมนะคะขอต้อนรับทุกท่านนะคะรับชมบอนสีสวยๆที่บ้านนกน้อยบอนสีนะคะสำหรับวันนี้นะคะพี่นกน้อยจะทำคลิปค่ะตรงกับวันจันทร์นะคะที่ 9 ธันวาคม พุทธศักราช 2567 ค่ะคุณผู้ชมนะคะเช่นเคยนะคะวันนี้พี่นกน้อยมีบอนสีสวยๆนะคะนำมาแบ่งปันให้กับคุณผู้ชมที่ชื่นชอบกันเช่นเคยนะคะคลิปนี้ EP นี้นะคะเป็น EP ที่65นะคะคุณผู้ชม ก่อนที่จะไปลงรายละเอียดแล้วก็แบ่งปันบอนสีกันนะคะพี่น้อยขอแจ้งค่าจัดส่งกันก่อนค่ะ ค่าจัดส่งสำหรับ คลิปนี้นะคะ1 ถึง 3 ต้นค่ะคุณผู้ชมในแบบโอนนะคะอยู่ที่40 บาทค่ะคุณผู้ชมนะคะแล้วก็ในแบบปลายทางนะคะพี่น้อยคิดแค่60 บาทนะคะคุณผู้ชมและ ท่านที่รับนะคะ4ต้นขึ้นไปนะคะคุณผู้ชมพี่น้อยจัดส่งให้ฟรีค่ะแล้วก็รอบจัดส่งนะคะ คลิปนี้ EP นี้จะส่งให้เช้าวันพุธนะคะที่ 11 ธันวาคมนะคะ 2567 แล้วก็จะส่งโดยไปรษณีย์ไทยนะคะจะส่งให้แบบ EMS ด้วยค่ะคุณผู้ชมนะคะวันนี้นะคะ มีอะไรนะคะ มาแบ่งปันคุณผู้ชมกันบ้างนะคะมีมากมายนะคะแล้วก็หลากหลาย ชนิดหลากหลายสายพันธุ์นะคะกันเช่นเคยนะคะอันนี้นะให้ดูกันคร่าวๆนะคะคุณผู้ชมเนาะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเทศกาลนะคะของการ เริ่มที่จะมีการเลี้ยงสังสรรค์อะไรมากมายต่างๆนานานะคะวันนี้พี่น้อยก็เลย นี่แหละค่ะจะทำคลิปนี้ทิ้งไว้ให้คุณผู้ชมรับชมกันเลยนะคะ จะส่งให้เช้าวันพุธค่ะคุณผู้ชมเนาะนี่ประมาณนี้นะคะวันนี้ราคาเบามากนะคะติดตามได้เลยนะคะ ทุกต้นทุกกระถางวันนี้พี่น้อยมาเทให้นะคะคุณผู้ชมเนาะ เพื่อเป็นการต้อนรับเทศกาลแห่งความสุขนะคะคุณผู้ชมใกล้จะถึง วันปีใหม่กันแล้วนะคะคุณผู้ชมสิ้นปีกันแล้วนะคะสำหรับเดือนนี้เนาะเอาเป็นว่า เมื่อรับชมแล้วนะคะชื่นชอบถูกใจค่ะไม่ว่าจะเป็นต้นไหนกระถางไหนนะคะสามารถ โทรและแอดไลน์นะคะ ได้ที่065นะคะ332 5515ค่ะคุณผู้ชมนะคะโทรก่อนได้ก่อนนะคะคุณผู้ชมเนาะ แคปรูปหรือว่าทักแชทแอดไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะเอาละค่ะ ช่วงนี้นะคะเดี๋ยวพี่น้อยนะคะพาเริ่มรับชมนะคะเราไปเริ่มต้นกันที่กระถางแรกสำหรับวันนี้กันเลยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมกระถางแรกสำหรับวันนี้นะคะเรามากันที่ลูกไม้หน้าสวยๆเลยนะคะคุณผู้ชมแบบนี้เลย สวยมากและน้องต้นโตนะคะ เป็น แนวของเทพชุมนุมนะคะคุณผู้ชมเนี่ยเป็นลูกไม้นะคะผสมผสานมาเนี่ย ต้นหนึ่งต้นแม่เนี่ยคือเทพชุมนุมอยู่แล้วนะคะคุณผู้ชมเนี่ยดูลักษณะใบจะรู้เลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ หน้าไม้เป็นแบบนี้มีเหลืองเข้าผสมนะคะ ตรงกลางนะคะสะดือนี้จะเป็นสีชมพูนะคะคุณผู้ชมสวยมาก ต้นนี้มาในไซส์กระถาง 5 นิ้วนะคะคุณผู้ชมแบบนี้เลยพี่น้อยพาชมสูงมากนะคะ ใครได้ไปแจ่มแจ๋วเลย มีกระถางเดียวด้วยนะคะ หลอดใหม่แทงขึ้นมานะคะ แบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชมนี่นะคะ หมุนกันให้ดู เผื่อว่าใครอยากได้นะคะ อยากเก็บช่วงนี้นะสวยๆเลยนะคะ ลูกไม้ นะคะ ลูกไม้เทพชุมนุมเนาะ มีหนึ่งกระถางเดียวนะคะ กระถางนี้นะคะ พี่น้องน้อยแบ่งปันค่ะคุณผู้ชม เรานะคะให้ที่180 บาทนะคะ ลูกไม้เทพชุมนุมค่ะคุณผู้ชม กระถางที่2ค่ะ เรามาต่อกันที่อ้ายหมื่นนะคะคุณผู้ชมหน้าไม้แบบนี้เลยสวยๆหน้าแดงปั๊บอย่างนี้เลยแล้วก็มีป้ายมาติดป้ายมานี้นะคะ สวยๆเลย อ้ายหมื่นมาในไซส์นะคะ กระถางนี่ฟอร์มนี้เลยนะคะคุณผู้ชม5นิ้วเช่นเดียวกันนี้นะคะใบดกใบเยอะนะคะ แล้วก็ใบใหม่กำลังแทงขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ มีต้นเดียวกระถางเดียวนะคะมาในไซส์5นิ้ววันนี้ไอ้หมื่นให้ราคาพิเศษนะคะคุณผู้ชมแบ่งปันไปที่100 บาทนะคะคุณผู้ชม ต้นใหญ่ต้นโตสามารถนำไปอัพกระถางได้นะคะ จะมีเม็ดสีบนพื้นใบนะคะ ลักษณะของไอ้หมื่นนะคะคุณผู้ชม นี่สวยๆเลยนะคะ แล้วก็หน้าไม้แบบนี้นะคะเขามีป้ายมาด้วยนะคะโอ้โหป้ายสวยมากเลยนะคะคุณผู้ชมเผื่อว่าท่านใดชอบนะ พี่น้อยแบ่งปันนะคะคุณผู้ชมให้ที่100 บาทค่ะไอ้หมื่นค่ะคุณผู้ชม ต่อกันที่ต้นนี้กระถางนี้กันต่อนะคะ มาที่ต้องมนตราค่ะคุณผู้ชม ลักษณะใบนะคะ จะสวยมากนะคะ ต้องมนตราน้องป้ายขึ้นมาแบบนี้นะคะ ใบเข้ม นะคะก้านใบแข็งแรง ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะคะ สวยๆเลยค่ะคุณผู้ชมหน้าเข้มๆนะคะ เม็ดสีบนพื้นใบนะคะ เผื่อว่าใครยังไม่มีนะคะ เป็นไม้ทรงสูงนะคะสำหรับต้องมนตรานะคะคุณผู้ชม มาในไซส์กระถาง 5 นิ้วนะคะ ความสูงเท่านี้เลยนะคะ วันนี้พี่น้อยก็ให้ราคาพิเศษค่ะ วันนี้เรามากันในราคาเบาๆนะคะ แบ่งปันกันไปนะคะคุณผู้ชม ให้ที่100นะคะ50 บาทนะคะสำหรับต้องมนตราค่ะ แล้วก็มีกระถางเดียวด้วยนะคะ มาในไซส์5 นิ้ว แข็งแรงนะคะก้านใบ สูงนะคะดำนะคะ ประมาณนี้เลยจะเป็นไม้ทรงสูงนะคะสำหรับต้องมนตรานะคะคุณผู้ชมเลี้ยงนอกตู้ได้สวยนะคะ ต้นนี้ค่ะ ต้นต่อมานะคะ เรามากันที่สาวนครชัยศรีค่ะคุณผู้ชมนะคะ หน้าไม้สวยมากๆ ฟอร์มเนี่ยล้นกระถาง5 นิ้วนะคะ วันนี้มาในไซส์5 นิ้วทั้งนั้นเลยนะคะคุณผู้ชมนี่ฟอร์มล้นเลยนะคะ หน้าสวยๆนะคะ มี เปิดเหลืองมาด้วยนะคะ นี่ทางใบกลางนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวกลางสุดแล้วน้องจะสวยมากกว่านี้นะคะ สาวนครนะคะ วันนี้ก็ให้ราคาพิเศษนะคะคุณผู้ชมเนาะ นี่เลยให้ไปที่ 20 บาทค่ะคุณผู้ชมนะคะ วันนี้ เราให้กันแบบราคาน่ารักนะคะคุณผู้ชมสบายกระเป๋ามากๆเนาะช่วงนี้แบ่งปันกันไปนะคะ 1-3 ต้นนะคะค่าจะส่งในแบบโอนนะคะอยู่ที่ 40 บาทเท่านั้นนะคะแล้วก็ ในแบบปลายทางนะคะอยู่ที่ 60 บาทแล้วก็ท่านที่รับ4ต้นขึ้นไปจะส่งให้ฟรีค่ะ ต่อกันที่องค์หญิงอนัญญานะคะสวยๆนะคะป้ายเยอะๆเลยองค์หญิงอนัญญาพนาวันนะคะชื่อเต็มๆนะคะคุณผู้ชมมาในไซส์5นิ้วอันนี้ ต้นนี้น้องมีอายุแล้วนะคะเลี้ยงนอกตู้สวยนะคะคุณผู้ชมดูลักษณะใบนะคะแข็งแรงนะคะนี่ ใบหนานะคะนี่ นะคะพี่น้อยพาชม แบบนี้เลยนะคะ องค์หญิงอนัญญานะคะต้นนี้ไซส์นี้มีกระถางเดียวด้วยนะคะ เผื่อว่าใครอยากได้อยากเก็บช่วงนี้นะคะเราเลี้ยงไว้ดูเพลินๆค่ะคุณผู้ชมนะคะไม่ต้องไปคิดอะไรมากมายเนาะ ค่ะก็แบ่งปันกันไปฮะนะคะพี่น้อยให้ที่150 บาทเช่นเดียวกันนี่ค่ะ มีกระถางเดียวด้วยนะคะมาในไซส์กระถาง5นิ้วแล้วก็ป้ายสวยด้วยค่ะคุณผู้ชม ด้านนี้ค่ะมาต่อที่พรพุทธะนะคะวันนี้มีมาแบ่งปัน1ต้น1กระถางเท่านั้นนะคะคุณผู้ชมหน้าไม้แบบนี้เลยนะคะสวยๆ ฟอร์มนี้ใบดกใบเยอะนี่ค่ะคุณผู้ชมหน้าไม้มีเม็ดสีพรพุทธะเขาจะสวยนะคะนี่เลย1ต้น1กระถางนี้นะคะไซส์5นิ้วนะคะอ้าวยกกันให้ดูนะคะ นี่เลยสวยๆนะคะใบดกใบเยอะค่ะ ต้นนี้นะคะให้ที่100นะคะ60 บาทค่ะคุณผู้ชมพรพุทธะนะคะสวยๆเลยนะคะวันนี้ค่ะ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะเรามาต่อกันที่ดารานพรัตน์เลยวันนี้มีดารานพรัตน์มาฝากนะคะคุณผู้ชม นานมากที่ไม่ได้มาเนาะเพราะว่ามันทิ้งช่วงนะคะตอนนี้เนี่ยเป็นล็อตสุดท้ายนะคะ ได้ดารานพรัตน์หน้าสวยๆนะคะใบหนาๆป้ายเยอะๆมาฝากคุณผู้ชมกัน3กระถางด้วยกันนะคะ อันนี้เป็นกระถางที่1ค่ะคุณผู้ชมนี่นะคะ ดารานพรัตน์นะคะนี่แข็งแรงมากๆนะคะนี่น้องลงหัวแล้วนะคะดูลักษณะใบนี่หนานะคะคุณผู้ชมแบบนี้เลย แล้วป้ายแบบนี้หน้าไม้นี้เลยนะคะกระถาง5นิ้วนะคะมาในไซส์5นิ้วนี่ค่ะคุณผู้ชมเนี่ยเห็นไหม สวยมากวันนี้ให้ราคาพิเศษจึ้งๆกันไปเลยนะคะ กระถางนี้เป็นกระถางที่1ค่ะคุณผู้ชมหน้านี้นะแล้วแต่คุณผู้ชมชอบนะคะเลือกก่อนได้ก่อนกระถางที่1นะคะแบ่งปันที่200 บาทนะคะคุณผู้ชม กระถางที่2ค่ะต้นนี้หน้านี้นะคะคุณผู้ชมเนาะดารานพรัตน์โอ้โหนี่โตกว่ากันนิดนึงนะคะดูก้านดูความสูงนะคะนี่เห็นไหมค่ะสามารถอัพไซส์ได้เลยนะคะต้นนี้นะคะเป็นกระถางที่2ป้ายเยอะนะคะแล้วป้ายทุกใบนะคะคุณผู้ชมแบบนี้เลยอ้าวนี่ นะคะอันนี้นะคะแบ่งที่ 220 บาทค่ะคุณผู้ชมนะคะ ดารานพรัตน์กระถางที่2นะคะ แล้วก็ทางด้านนี้ค่ะเป็นกระถางที่3นะคะคุณผู้ชมสวยมากๆนะคะฟอร์มล้น นะคะนี่กระถางที่3ค่ะคุณผู้ชมนี่นะคะดารานพรัตน์โอ้โหวันนี้แล้วแต่ชอบเลยค่ะคุณผู้ชมเลือกก่อนได้ก่อนใบดกเป็นชั้นๆเลยนะคะนี่เลย นี่นะคะสวยๆเลยนี่นะคะสำหรับกระถางนี้นะคะพี่น้อยก็แบ่งปันนะคะคุณผู้ชม ให้ที่230 บาทนะคะต้นนี้กระถางนี้ค่ะคุณผู้ชมนี่นะคะ ต้นใหญ่ไซส์โตนะคะบิ๊กบึ้มก็รับไปสามารถนำไป up size ได้เลยช่วงนี้ดารานะคะลงหัวแล้วนะคะคุณผู้ชมน้องมีอายุทั้ง3กระถางเลยนะคะให้ชมกันอีกหนึ่งรอบนะคะอันนี้กระถางที่3นะคะ230 บาทนะคะ ทางด้านนี้ กระถางที่2ค่ะคุณผู้ชมให้ที่220 บาทนะคะแล้วก็ กระถางแรกโอ้โห สวยกว่าเขาเลยนะคะคุณผู้ชมเนาะสวยจริงนะคะฟอร์มเขาได้นะคะต้นนี้ นะคะพี่น้อยแบ่งปันนะคะให้ที่220นะคะยึดตาม ราคาที่พี่น้อยให้เนาะ ให้อย่างนี้มันก็งงใช่ไหมคะคุณผู้ชมเนาะเอารวดเดียวกันไปเลยก็แล้วกันให้220 บาททั้ง3กระถางเลยนะคะแล้วแต่ว่าใครชอบเนาะเอาอย่างนี้แล้วกันนะคะล่าสุดคือ220นะคะคุณผู้ชมดารานพรัตน์นะคะทุกกระถางเลยนะคะชอบต้นไหนก็เลือกกันมาได้เลยค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะงงนะคะ ต่อที่บับเบิลบีนะคะเจน1ค่ะคุณผู้ชมสวยมากๆนะคะสีเขาเนี่ยสบายตามากๆเลยนะคะเขียวอ่อนนะคะเป็นมีเม็ดสีบนพื้นใบนะคะสวยจะจัด ต้นนี้กระถางนี้นะคะพี่น้อยแบ่งปันนะคะคุณผู้ชมมาในไซส์6นิ้วอันนี้6นิ้วนะคะต้นแล้วโตแล้วแล้วก็สวยงามนะคะหน้าไม้แบบนี้เลย นี่นะคะ บับเบิลบีนะคะต้นนี้กระถางนี้แบ่งที่350 บาทค่ะคุณผู้ชมนี่นะคะ มีต้นเดียวและกระถางเดียวด้วยเพราะว่าใครอยากได้อยากเก็บนะคะช่วงนี้ น้อยนะคะช่วงนี้มีจำนวนน้อยกันแล้วสำหรับไม้หน้าไม้สวยๆค่ะคุณผู้ชมนะคะลองเลือกชมกันดูนะคะ มาถึงต้นนี้ค่ะคุณผู้ชมเรนูนครนะคะคราวที่แล้ว ยังมีมาแบ่งปันนะคะอีก1ต้น1กระถางนะคะหน้าไม้นี้เลยมีเหลืองด้วยนะคะคุณผู้ชมหน้าไม้สวยๆนี่แบบนี้เลย เรนูนครเม็ดสีเขาจะโตนะคะแดงๆแล้วก็มีสีมิ้นท์สีขาวนะคะกระดูกจะชัดๆจะเป็นสีแดงๆนะคะคล้ายๆเม็ดสีนี่อันนี้เปิดเหลืองเข้ามาด้วยนะคะสำหรับต้นนี้กระถางนี้ค่ะมาในไซส์ กระถาง5นิ้วนะคะคุณผู้ชมต้นนี้นะคะ พี่น้องน้อยแบ่งปันค่ะคุณผู้ชมให้เป็นในราคาพิเศษเลยนะคะ ให้ที่120 บาทค่ะคุณผู้ชมนะคะต้นนี้มีเปิดเหลืองเข้ามาด้วยนะคะสวยๆเลยนะคะ ต่อกันที่แสงทองคำค่ะคุณผู้ชมใครที่อยากจะได้แสงทองคำต้นนี้นะคะได้ไป ไม่ผิดหวังนะคะคุณผู้ชมดูโอ้โห สวยมากนะคะดูมีเหลืองมี เนี่ยเข้ามาเยอะมากแล้วทำให้เขาสวยขึ้นนะคะคุณผู้ชมเนี่ยดูใบใหม่น้องเนี่ยเดี๋ยวกลางแล้วว้าวนะคะนี่นะคะ นี่นะคะคุณผู้ชมเนี่ยแสงทองคำต้นนี้กระถางนี้สวยมากนะคะ นี่ ใครตามหาอยู่ต้นโตแข็งแรงมาในไซส์5นิ้วนะคะด้านข้างเป็นแบบนี้ ให้ที่150 บาทค่ะเขาป้ายเยอะนะคะคุณผู้ชมสวยๆเลยมีต้นเดียวกระถางเดียวค่ะ มาถึงต้นนี้นะคะคุณผู้ชมเป็นต้นที่ขึ้นในรูปของหน้าปกนะคะวันนี้ที่พี่น้อยใช้เป็นรูปหน้าปกนะคะมนมาหยานะคะ1กระถางนี้กระถางเดียวค่ะคุณผู้ชมเปิดหน้าได้สวยมากนะคะ แบบนี้เลย นี่ค่ะคุณผู้ชม นี่นะคะสวยๆมีเหลืองปนมาหน้าเขาสวยมากนะคะมนมายากระถางนี้ ได้มา1กระถางนะคะคุณผู้ชมมาในไซส์กระถาง5นิ้วนะคะแล้วก็หลอดใหม่ก็มาแบบนี้แล้วนะคะมนมายา ต้นนี้กระถางนี้นะคะพี่น้อยแบ่งปันค่ะคุณผู้ชมให้ที่250 บาทนะคะใครไว้ใครได้นะคะใครโทรก่อนเลือกก่อนนะคะโทรกันเข้ามาได้ที่065นะคะ332 5515ค่ะคุณผู้ชมมนมายาค่ะแบ่งที่250ค่ะ ต่อกันต้นนี้กระถางนี้มาที่ทองสยามนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าเป็นทองสยามหน้าแผลงนะคะหน้าปกติเขาก็จะเป็นหน้าเหลืองๆตรงนี้เหลืองๆใช่ไหมคะอันนี้จะเป็นเขียวๆนะคะนี่เลยสวยๆเลยนะคะ ทองสยามแผลง มาในไซส์5นิ้วเช่นเดียวกันนะคะคุณผู้ชมหลอดไหมแทงมาแบบนี้อู้สวยมากนะคะก็สวยอีกแบบเนาะเพราะว่าใครอยากได้อยากเก็บนะคะพี่น้อยแบ่งปันนะคะให้ที่100นะคะ60 บาทค่ะคุณผู้ชมทองสยามนะคะสวยๆเลยนะคะเก็บหลายๆชนิดหลายๆแบบวันนี้ราคาเบามากค่ะคุณผู้ชมสบายกระเป๋านะคะหลักร้อยนิดๆนะคะคุณผู้ชมสวยๆกันเลยนะคะเลือกกันได้เลยค่ะ อันนี้ก็ห่างหายกันไปนานนะคะยังมีคนอยากได้อยู่ไหมนะคะวันนี้พี่น้อยนำมาแบ่งปันนะคะ มณีล้อมเพชรนะคะคุณผู้ชมเนี่ยนี่เลย หน้าแผลงนะคะป้ายสวยนะเนี่ยเห็นไหม ป้ายด้วยไปทุกใบเลยนะคะนี่ สวยค่ะ รับว่าสวยเลยนะคะวันนี้ไม่ได้ขี้เหร่เลยนะคะวันนี้ นี่สวยๆนะคะต้นนี้กระถางนี้นะคะมณีนะคะมณีล้อมเพชร พี่น้อยแบ่งปันนะคะหน้านี้เลยกระถาง5นิ้วนะคะไซส์นี้ นะคะให้ที่120 บาทเช่นเดียวกันค่ะคุณผู้ชมมีกระถางเดียวค่ะ ต่อกันที่ต้นนี้กระถางนี้กันต่อนะคะคุณผู้ชมเจ้าปอแก้วนะคะมาแล้วนะคะเปิดหน้าสวยมากนี่ค่ะใบใหม่ล่าสุดเลยนะคะคุณผู้ชมสวยบอกแล้วว่าไม่ได้หยุดอยู่แค่นี้นะคะความสวยนะคะคุณผู้ชมบอนสีก็โตเรื่อยๆมีวิวัฒนาการนะคะใหม่ๆแปลกๆเนี่ยเป็นใบกลม ใบกลมมาแรงนะคะช่วงนี้นะคะมีต้นเดียวกระถางเดียวด้วยเจ้าปอแก้วค่ะนี่นะคะนี่เลยสวยๆเลยหน้านี้นะคะคุณผู้ชมนี่พี่น้อยแบ่งปันที่150 บาทแล้วก็มีต้นเดียวและกระถางเดียวด้วยค่ะคุณผู้ชมนี่นะคะ ต่อกันที่ลูกไม้นะคะใบกลมนะคะสีแดงวายนะคะมีมาให้คุณผู้ชมอีกหนึ่งกระถางค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าอยากได้กันนะคะ แบ่งที่120 บาทเท่านั้นราคาเดียวนะคะนี่เลยกระถาง6นะคะล้นๆแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชมนี่ใบกลมนะคะเขาน่ารัก นี่นะคะเป็นสีแดงวาย สีแห่งโชคลาภนะคะคุณผู้ชมเผื่อว่าใครอยากได้เนาะ นี่ค่ะ มีหนึ่งกระถางฟอร์มล้นแบบนี้เลยนะคะคุณผู้ชมเนาะ สวยๆนะคะนี่ขัดมาให้แบบนี้เลย นี่นะคะคุณผู้ชม สวยมากเนาะ พี่น้อยแบ่งปันนะคะวันนี้100นะคะ20 บาทเท่านั้นค่ะมีต้นเดียวกระถางเดียวด้วยค่ะ ต่อกันที่เทวีสุริยาต้นนี้นะคะคุณผู้ชมสวยมากๆนะคะหน้าไม้สวยนะคะนี่เลย เปิดมาแบบนี้แล้วนะคะนี่ น้องมีอายุนะคะนี่ดูฟอร์มนี้โอ้โหจัดจ้านนะคะได้มาหนึ่งกระถางค่ะคุณผู้ชมนี่เลยใบใหม่กำลังจะมานะคะ ต้นนี้ฟอร์มนี้นะคะเทวีสุริยาค่ะคุณผู้ชมมีต้นเดียวกระถางเดียวไซส์5นิ้วแบ่งที่100นะคะ80 บาทนะคะใครอยากได้นะคะนี่เลย โทรเข้ามาจองนะคะกับพี่น้องน้อยได้ที่065332นะคะ5515ด้วยค่ะคุณผู้ชมสวยมากนะคะ ตะการใบน้ำมันวาวนะคะนี่ลักษณะนี่สีดำนะคะ สวยนะคะคุณผู้ชมเทวีสุริยาค่ะแบ่งที่180 บาทนะคะต้นใหญ่ไซส์โตสามารถนำไป up size ได้เลยค่ะคุณผู้ชม ต่อกันที่เมืองสองแควนะคะคุณผู้ชมนะคะเมืองสองแควจะเป็นลายริ้วๆแบบนี้นะคะ สวยๆมากเลยแล้วก็ ลวดลายบนพื้นใบเขาจะเป็นแบบนี้แล้วใบแข็งนะคะคุณผู้ชมเนี่ย สีจะเป็นสีน้ำตาลนะคะเต็มที่แล้วจะกลายเป็นสีน้ำตาลเข้มๆนะคะ สะพานเมืองสองแควนะคะคุณผู้ชมเนาะชื่อเต็มๆมาในไซส์กระถาง5นิ้วเผื่อว่าใครอยากได้นะคะวันนี้หลอดใหม่ก็แทงมานะคะนี่ค่ะ เผื่อว่าใครอยากได้วันนี้พี่น้อยแบ่งปันราคาพิเศษเนาะ เมืองสองแควนะคะให้ที่160 บาทค่ะคุณผู้ชมนะคะแล้วก็ต่อกันทางด้านนี้นะคะต่อกันที่อสงไขยนะคะหน้าไม้สวยๆป้ายสวยๆเนี่ยป้ายสวยนะคะคุณผู้ชมเนี่ย ถ้าได้แดดนะสวยแน่นอนนะคะต้นนี้กระถางนี้นะคะมาในไซส์6นิ้วหลอดใหม่แทงมาแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมเนาะ พี่น้อยแบ่งปันนะคะให้ที่150 บาทไซส์ใหญ่นะคะสามารถ up size ได้เลยนะคะแล้วก็ทางด้านในนะคะคุณผู้ชมเรารวดเดียวกันไปเลยเนาะ ยังมีมาอีกหนึ่งกระถางนะคะสำหรับมณีล้อมเพชรหน้าแผลงโอ้อันนี้รู้สึกว่าจะโตกว่าเมื่อสักครู่นี้แต่ว่าอยู่ที่คุณผู้ชมชอบนะคะว่าจะชอบหน้าไม้แบบไหนนะเลือกกันได้เลยนะคะมีป้าย นะแบบนี้เลยนี่นะคะทุกใบ พี่น้อยก็แบ่งปันนะคะให้ที่150 บาทเช่นเดียวกันนะคะบอกว่าเป็นกระถางที่1หรือกระถางที่2ก็ได้นะคะแจ้งได้เลยค่ะคุณผู้ชม ต่อกันที่ดาราลายไฟนะคะคุณผู้ชมนะคะ ต้นนี้กระถางนี้เลยนะคะ นี่หลอดใหม่แทงมานะคะเขาเป็นลายไฟเนาะชื่อของเขากระถาง5นิ้วนะคะ1กระถางนี้นะคะ แบ่งปันค่ะคุณผู้ชม ให้ที่170 บาทนะคะสำหรับ ดาราลายไฟค่ะคุณผู้ชม และทางด้านนี้นะคะ วันนี้เราจะปิดท้ายกันที่ใบกลมๆน่ารัก กระดุกกระดิกนะคะคุณผู้ชมมาที่ฉัตรธินกรนะคะใบกลมๆแบบนี้เลยสวยๆนะคะ หน้าไม้ต้องเป็นแบบนี้นะคะใบดกไปเยอะนี่เลยฉัตรธินกรมาในไซส์5นิ้ว นะคะ แบบนี้เลย พี่น้องน้อยแบ่งปันที่ ให้ที่130 บาทค่ะคุณผู้ชมกระถางที่1นะคะ ต้นนี้เลยนะคะ แล้วก็ทางด้านในนะคะ เป็นกระถางที่2ฉัตรธินกรเช่นเดียวกันนะคะ ก็แบ่งปันกันนะคะ ให้ที่130 บาทนะคะวันนี้ราคาน่ารักมากค่ะคุณผู้ชม ใครอยากได้อยากแบ่งนะคะ วันนี้นะคะ โอกาสดีมากๆเลยเนาะนี่เลยสวยๆเลยนะคะ แบ่งปันกันได้ค่ะคุณผู้ชม และนี่นะคะคุณผู้ชมก็คือบอนสีสวยๆนะคะ ที่นำมาแบ่งปันให้กับคุณผู้ชมกันในวันนี้นะคะ คลิปนี้ EP นี้ EP ที่ 65 นะคะ ชื่นชอบและถูกใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นต้นไหนกระถางไหนสามารถโทรและแอดไลน์ได้ที่ 065 นะคะ 332 5515 ค่ะคุณผู้ชม วันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณนะคะ ทุกยอดการติดตามท้ายคลิปวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกยอดการติดตาม ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งเข้ามาให้นะคะ ขอบคุณ FC ที่น่ารักทุกท่านค่ะ ก็วันนี้นะคะต้องขออภัยนะคะ ต้อง จะบอกว่าเสียงเหนื่อยๆเนื่องจากว่าพี่น้อยไม่สบายนะคะคุณผู้ชมเนาะก็แข็งใจนะคะ อยากทำคลิปเนาะ ก็มาพบกับคุณผู้ชมให้เป็นประจำและสม่ำเสมอนะคะคุณผู้ชมก็ ขอบคุณทุกกำลังใจและความห่วงใยที่ส่งเข้ามาให้กันด้วยค่ะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะ ขอส่งมอบความอวยพรนี้ไปยังทุกท่านด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขในทุกวัน จะทำการงานสิ่งใดขอให้สำเร็จผลนะคะ พบเจอแต่คนดีๆสิ่งดีๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ และที่สำคัญนะคะ ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยและร่ำรวยนะคะ ในช่วงต้อนรับปีใหม่ กันทุกๆคนเลยที่แวะเข้ามาชมค่ะ กลับมาพบกันได้ใหม่นะคะ กับพี่น้องน้อยได้ใน EP ถัดไปสำหรับใน EP นี้นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ